มักเมียเขาครับเอ้า เฮ้เฮ้ รับสมัครแดนเซอร์หน้าฟอครับ ลงหางามน้องถึงบอกก่อนว่าเจ้ามีผัว บอกจิตบอกใจหักจนเมา อยากกอดตัวคือสิบอก ผู้สาวมีผัวแล้วบนมุมใด ก็สวยงามหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาอยากคนเขาด่าว่าเฮามันโสดอยากถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบ่อยากสู้คือคิดเอาไป หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บผักหมดเอาไว้ภายในกฎหมายห้ามออกบ่มีข้อกำหนดเป็นผิวทางใจของพี่ดอกนะ เออ ลองมาเนี่ย ท่านเรา จะต้องถือกินเฮ้ตอนก็เงา บัดยามคิดฮอดคิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่ยิ้มซื่อๆบอกกล้าเสียอยากปีนต้นเดียว ว่าทูที่ถ้าหากวันใดหัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างจากตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาและขันอาสา บังแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสั่ง น้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮักเอาแม้เจ้าเคยมีผัว อย่าเอิ้นไอ้ประชูไอ้บ่หัวดอกมีผัว เฮ้เฮ้ คนบ่มีผัวได้เลยครับคนบ่มีผัวครับ เอ้ย ลงมาเนี่ย ท่านเรา ว่าทูที่เออจะต้องถือกินเฮ้ตอนก็เงา บัดยามคิดหา คิดไปในใจ ยามคิดเห็นผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่ยิ้มซื่อๆบอกกล้าเสียยามปีนต้นงิ้ว ว่าชูที่ถ้าหากวันใดหัวจบใจ ออกห่างจากตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาและขันอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ อายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮักเอาแม้ นจอเธอไม่กลัว อีกจักรอบหนึ่งครับสาวแหล่มาบ้างครับสาวแหล่เร็ว เบียร์หมดสั่งเบียร์เหล้าหมดสั่งเหล้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลำลำเรื่อยๆครับไปครับ ฟาดพี่น้องฟาดเด้อ เฮ้ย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 
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับวันนี้เรามาส่งน้องกลับบ้านแล้วนะครับ ส่งน้องขึ้น รถตู้รถตู้ แดนเซอร์น่ารักสวยๆงามๆเหมือนทุกคนไหม
ผู้หญิงก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเด้อเนี่ย
ส่งอีหลาเขากลับร้าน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  ขึ้นกลับบ้านแล้ว
อะไรพี่หมอนอิงอะไรโอ้ยเดี๋ยวแอดมินก็มาใจเย็น
แอดมินหนูไปแล้ว
ๆแล้วก็มาก็เดี๋ยวก็ครบ3 เดือน โอเค โชคดีบ๊ายบาย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วพี่น้อง
อีหลาเขากลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ยาวเลย
เอารถเอาไปอย่างของฉันคือปลูก ฮะ
เดี๋ยวจะว่าฟังทีเดียว
ฮะ
เดี๋ยวจะว่าฟังทีเดียว
อ๋อ เพิ่งเห็น
อ๋อเดี๋ยวบอก ไม่เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวเข้าใจละ บ๊ายบายแล้ว เขาพออีกแล้วมันนี่เขามาพอ เพชรพลอยนะครับเพชรพลอยสะเดิดแบน
ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับน้องเพชรพลอยด้วยนะครับ เปิดตัวแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
คือแบบ เอาแบบนะคนลูก
สุดยอด
สุดยอดแฮง
เอาอยู่หน้าเวที
เออ คือแบบเข้ากันกับชมพู่มากเลยนะ
เป็นครั้งแรกที่ว่าได้มาขึ้นเวทีหมอลำวงใหญ่เพราะว่า หนูกับบ่เคยได้ขึ้นเวทีหมอลำนะคะส่วนใหญ่กับสีร้องลูกทุ่งประกวดร้องเพลงลูกทุ่งกับวงดนตรีลูกทุ่งของมหาลัยของโรงเรียนอะไรประมาณนี้แต่ว่า อันนี้ก็ครั้งแรกก็เลยแบบ
ตื่นเต้นไหม แล้วพอ ลงมาแล้วเป็นไง เป็นยังไง
พอลงมาก็โอเค เหงื่อแต
โล่ง
โล่งเลย
โล่งอก
ค่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
ไม่
เป็นคนจังหวัดไหน ถามก่อน
เป็นคนโคราช
คนโคราช
จ้า เป็นคนโคราช
แบบลูกครึ่งมากเลย
เป็นเพื่อนนี่นะ เป็นเพื่อนรักกับวัดศิวดล
อ๋อ
เป็นคนโคราชบ้านเอง
บ้านเอง บ้านเอง
เป็นเพื่อนพี่วัด พี่วัดศิวดล แต่ว่าเอิ้นกันว่าหมู่
หมู่
ค่ะ แต่ว่าพี่วัดจะเป็นรุ่นพี่
ครับ แต่ว่าก็บ่คาดคิดว่าจะได้มาอยู่ด้วยกัน
ใช่
เอ๊ะ
คือแบบว่าเห็นแสดงบนเวทีแล้วแบบว่า บัดคือเลือกมาคัก เลือกมาดีคัก เลือกมาดีแน่แท้
สายตาบอดเนาะ
อีหลี สายตาแบบว่าเรามองขาดอีหลี
มองขาดจริงๆ เพราะว่า
ขาด
คนสมัครมา 400 กว่าคน
ขาดปุด ขาดปุดเลยอีหลี
แต่แกแบบไปเห็นวันนั้นเนาะที่แสงจันทร์ แสงจันทร์รามอินทรา เห็นปุ๊บ วัดมาแนะนำปุ๊บ แกขอให้ร้องให้ฟังปุ๊บ เอาเลย ตัดสินใจเลย
คือแบบหน้าเวทีแบบเอาอยู่ แบบว่าแสดงแบบเต็มที่มากเลย
สุดยอด ก็ฝาก
ขอบคุณหลายๆ
ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยหน่อยอ่ะ
ค่ะ ฝากแฟนคลับแล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หนูก็น้องเพชรพลอย สาวน้อยสะเดิดแบนด์ กะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครับ
กะเดี๋ยวสิได้พ้อกันหลายๆ คอนเสิร์ต
หลายๆ งานเนาะ
หลายๆ งาน
แล้วก็ฝากติดตามน้องเพชรพลอย
ค่ะ
ในผลงานของสาวน้อยสะเดิดแบนด์
ค่ะ
มีหลายงานออนทัวร์ทั้งกรุงเทพ ปริมณฑล รวมถึงต่างจังหวัด ฝากผลงานและฝีมือ เดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะมีซิงเกิลของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ฝากด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ น้องเพชรพลอยครับ พักผ่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นกำลังใจให้ครับ อีกหนึ่งศิลปินครับ ที่ก้าวเข้ามาสมัครกับผู้บริหารหนุ่มวัดโกโจโยมานี่แหละครับผม เอา
ครับ มารบกวนแล้ว ครับ สวัสดีครับ นะ อธิบาย พจก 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 สีดำแล้ว <laughs> FC มาถามมึง โอ้ FC เอง
รัตนบุรีครับ สวัสดีครับ ติดตามกัน
FC สาวน้อย เดี๋ยวแอดมินฝากในเรื่องของกลุ่มปิดนะครับ ในวันที่ 23 กันยายนนี้นะครับ ก็คือเป็นเปิดฤดูกาลนะครับ เปิดฤดูกาลเนี่ยจะมีจับรางวัลนะฮะ มีทอง มีวัว มีเงินนะครับ ในการจับรางวัลนะครับ ใครที่ไม่ได้มา มาหน้างานไม่ได้นะครับ ก็สามารถซื้อตั๋วกลุ่มปิดไลฟ์สดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ ได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ แล้วก็ถ้าใคร walk in เข้ามานะครับ ค่าตั๋วอยู่ที่ 159 บาทนะครับ สามารถลุ้นหลายรางวัลเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินแชมป์ฝากช่องแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งปิ๊งๆ นะครับ ดูโฆษณาหนึ่งโฆษณานะฮะ อย่างน้อยคือดูหนึ่งโฆษณานะครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่ผู้บริหารและผู้จัดการนัด